มาแล้วครับ Hunter แซด สามสิบ ครับ อ๋อ เต็มคำนะครับเหยื่อมันมาแบบ วิ่งสายน้ำมาครับ ปลาช่อนเจอนี่วิ่งใส่แน่นอนครับ เหยื่อตัวไซส์จะเล็กด้วยครับน้ำหนักดีตีไกลครับ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ Hunter แซด เอ็กซ์ ตัวนี้เต็มคำเลยครับ Hunter แซด สามสิบ ครับ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ตีเข้ามาในช่องนะครับแล้วลากลงมาครับมีตัววิ่งใส่เลยครับ Hunter แซด สามสิบ ครับ ฝากผลงานด้วยครับ